ก็สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ครับผมจะมา ทำนี่นะครับ เป็นกระถางลอยฟ้านะครับ นี่ แต่นี้ผมทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว รายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวติดตามชมในคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะมาทำให้ดูครับว่ามันลอยฟ้าได้ยังไงนะครับ นี่ เราก็วางลงไปเลย อย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับ ใช้หลักการสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ แบบนี้เลย ก็ เดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปได้เลยนะครับ โอเคไปกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ปริ้น ตัวนี้ออกมา ซึ่งเป็นฐานของมันนะครับ เดี๋ยวเราไป ขัดแต่งผิวให้มันเรียบเนียนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทำสีกันครับ นี่ตัวนี้เป็นฐานนะครับ นี่ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะยึดตาม โมดูลที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นกระถาง ที่ลอยอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่กระถางที่ ลอยอยู่ลักษณะนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ตัวนี้จะเป็นกระถางผมจะใส่ต้นไม้ลงไป แต่ก่อนอื่นผมจะทำสีให้มันก่อนนะครับ ก็คือทำเป็นสีดำดำด้านนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปทำสีกันครับ ไปกันเลย ผมทำการขัดแต่งตัวชิ้นงานเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพ่นสีกันนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้ สีดำด้าน เดี๋ยวนิดนึงแล้วก็พ่นเลย โอเคครับ หลังจากที่ผม ไปทำสีมานะครับ นี่ ทำสีเจ้าตัวฐานตัวนี้ มันก็จะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ตัวนี้เป็นตัวต้นแบบนะครับ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยว ทักแชทหรือว่าคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้ เดี๋ยวผมติดต่อกลับไป แล้วก็ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นกระถางที่ลอยอยู่นะครับ เป็นกระถางที่ลอยอยู่แบบเท่ๆเลย ตัวนี้ ก็เดี๋ยวผมจะ ประกอบเข้าไปนะครับ โอเคครับ ก็ <coughs> ตัวนี้ ก็จะเป็นตัวที่ผมใช้สำหรับทำให้ตัว แม่เหล็กตัวนี้นะครับ มันลอยได้ ตัวนี้มันจะลอยได้นะครับ นี่ แกนกลาง ตรงนี้นะครับ แกนกลางตรงนี้จะเป็น ตัวนี้เขาเรียกว่าแม่เหล็กชั่วคราวนะครับ ตัวนี้เป็นคอยแล้วก็ คอยมันจะไปหุ้มด้วย เหล็กอีกทีหนึ่ง แล้วพอเราปล่อยกระแสเข้าไปนี่ครับไอตัวเจ้า เหล็กตรงกลางตรงเนี้ย มันจะทำให้เกิด เป็นแม่เหล็กชั่วคราวขึ้นมานะครับ ซึ่งมี แรงดึงหรือแรงผลักที่เยอะมาก โอเค ก็เดี๋ยวผมใส่ ผมใส่เจ้าตัวนี้เข้าไป ไอ้วงแหวนแม่เหล็กไอ้ตัวนี้นะครับซื้อได้ใน Shopee นะครับนี่ตัวนี้สามารถซื้อได้ใน Shopee เลย ไอ้วงแหวนตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับสามารถซื้อได้ใน Shopee นะครับ แล้วก็ตัวตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์วัด สนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ เวลาที่เจ้าตัวแม่เหล็กที่มันลอยอยู่ตรงนี้ครับ มันเขาเรียกว่า มันสูญเสียทิศทางครับตัวเซ็นเซอร์นี้มันก็จะวัด ตัวสนามแม่เหล็กนะครับ ว่ามันเอ็นไปทางแกน x หรือแกน y นะครับพอมันเอ็นไปพอมันไปทางแกน x ไอตัว บอร์ดตัวนี้นะครับมันก็จะสั่งการให้ กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน ฝั่งอีกแกนหนึ่งให้เยอะมากขึ้นเพื่อจะดึงตัวแม่เหล็กตัวนี้กลับมาครับ มันก็จะอยู่จุดศูนย์กลางตลอดเวลา เดี๋ยวตัวนี้ผมจะมาอธิบายวิธีการ ประกอบนะครับหรือวิธีการทำในคลิปถัดๆไปดีกว่า เดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปคลิปนี้เป็นการ ประกอบแล้วกันครับ โอเค ก็ โอเคครับก็แม่เหล็กตัวนี้นะครับมันก็จะช่วยให้ ตัวแม่เหล็กอีกชั้นอีก ที่ติดกับกระถางครับมันลอยอยู่ได้ แต่ตัวนี้ จะเป็นตัวควบคุมทิศทางนะครับ เป็นตัวควบคุมทิศทาง เดี๋ยวผมใส่ ตัวนี้ลงไปนะครับ เราใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไป ให้มันอยู่กึ่งกลางหน่อยนะครับเราปรับให้มันอยู่กึ่งกลาง ถ้ามันไม่อยู่ตรงกลางเนี่ยมันก็จะเอ็นไปมานะครับ ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับเนี่ย เราสามารถได้ทำได้อีกวิธีหนึ่งก็คือใช้บอร์ด Arduino นะครับในการควบคุม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปถัดไปว่า มัน สร้างยังไงแล้วก็โปรแกรมมันใช้โปรแกรมอะไรนะครับ ไม่ยากครับตัวนี้ง่ายๆ ใช้หลักการง่ายๆเลย ใครจะไปทำพวก โมเดลไอตัวฐานที่แบบเอาไว้โชว์โมเดลที่มันสามารถลอยได้นะครับก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาไป โชว์แบบเป็นกระถางต้นไม้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมหยอดกาวลงไปครับ โอเคตรงนี้น่าจะกึ่งกลางแล้วผมก็จะ หยอดกาวลงไปให้มันแน่นนะครับให้มันไม่ขยับเลย หยอดลงไปครับ หยอดลงไป ตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ 2 โวลต์ DC โอเค ก็รอให้มันแห้งนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ ออกแบบโดยใช้ ตัว SolidWorks นะครับ แล้วก็ปริ้นออกมาเป็น โมเดล 3D ด้วยเครื่อง 3D Printing ของผมนะครับ นี่ก็จะออกประมาณนี้ ตัวนี้ก็จะครอบอยู่ประมาณนี้ นี่จะครอบอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วตัวนี้ก็จะลอยอยู่ด้านบนอย่างนี้ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะใส่ต้นไม้เข้าไปด้วย ขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบตัวนี้กันนะครับ ก็ผมไม่อยากให้มันเป็นรอยมากนะครับ ผมก็ใช้เจ้าตัวนี้ แล้วก็ใส่ ไอ้นี่ลงไปนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวใช้ น็อตตัวเล็กตัวนี้นะครับ ยึดกับฐานในตัวนี้ครับ พวกหลักการทำงานแล้วก็ วิธีทำ บอร์ดเจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปถัดไปแล้วกัน ว่ามันต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็โปรแกรมใช้โปรแกรมอะไรนะครับ โอเค ยึดให้ครบนะครับ 4 จุด มีกันหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ นี่เราได้ฐานตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็ เราจะใส่ตัวนี้เข้าไป เนี่ย ตัวที่เป็น ตัวขั้วไฟฟ้า ตัวที่เป็น สายไฟนะครับ เพื่อต่อไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็จะปูดๆออกมาหน่อย ตัวนี้เป็นตัว โมเดลนะครับ ก็จะไม่ได้ทำสวยอะไรมากมาย ตัว ต้นแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะพัฒนาให้มันสวยแล้วก็ดูดีกว่านี้ เราก็ใส่เข้าไปครับเนี่ยใส่เข้าไปแบบนี้ โอเค ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ จะอยู่แบบนี้ครับนี่ แล้วก็ ตัวนี้มันจะอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็เสียบปลั๊กเข้าไปแล้วไอตัวกระถางนี้มันก็จะลอยอยู่แบบเท่ๆเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมใส่แม่เหล็กเข้าไปนะครับนี่ แม่เหล็ก เดี๋ยวขยับนี่ไว้ตรงนี้ก่อน โอเคผมใส่แม่เหล็กเข้าไป ใส่เข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็เคาะๆไปหน่อย นี่ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับนี่ ตัวนี้มันจะลอยอยู่เดี๋ยวผมเสียบปลั๊กให้ดูเลยดีกว่า จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ สีผม สีไปหมดเลย นะครับ มันจะ นี่ โอเค โหสีผมถลอกหมดเลยครับ เสียดาย ไม่เป็นไรตัวนี้ตัวต้นแบบเดี๋ยวตัว นี่ ก็จะลอยอยู่ในลักษณะนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปปลูกต้นไม้กันนะครับ อันนี้ออกก่อน ต้นไม้ผมจะใช้ต้นนี้นะครับนี่ เดี๋ยวเราปลูกเข้าไปในกระถางตัวนี้ครับ เก็บอุปกรณ์ก่อน นี่นะครับ นี่นะครับต้นไม้ สวยๆเลย ก็วางไว้ในออฟฟิศหรือวางไว้ในโต๊ะทำงานอะไรพวกนี้ครับ วางไว้เลยรับรองแบบไม่เหมือนใครแน่นอน ก็อีกครั้งแล้วกันนะครับฝาก ติดตามช่อง Slow Mo ของผมด้วยนะครับ กับนักประดิษฐ์ไส้แห้งอย่างผมนะครับ กดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ